ตามมาจูบ โอ้โห ตามมาจูบนะครับ ไซส์ประมาณสามโล ชะโด ก่อนหน้านี้กัดผิดไปทีครับ จูบตรงนี้เอง เห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ สักครู่ครับ อ้า ไม่ได้ปลาเลยวันนี้ โอ้นานนานทีครับ แป๊บนึงครับ ร้อน ได้ที่ร่มพอดีแล้วตรงเนี้ยน้ำมันสวยผมขี่รถผ่านมานะครับก็เห็นมันจิบน้ำครับบวกกับคนยิงปลาก็เยอะ <laughs> ก็เลยลองตีที่ร่มดูครับ เดี๋ยว กัดเป็นเตะแก้คันครับเตะแก้คันไปทางเดียว โดนแล้วจ้า <laughs> ชะโดครับ ไปสามโลครับประมาณสามโล นี่ครับ กัด ปลาเดี่ยวนะครับ ซัดเบ็ดเตะแก้คันเบ็ดทางเดียวครับทะลุเลย ตามจุบแล้วส่งหน่อยๆนะครับ โอเคเลย โอเคครับฝากไปด้วยครับ แสดงว่าปลานะครับตอนนี้คลองใหญ่นะครับ มันน่าจะหลบเข้ามาคือคลองใหญ่เขาลอกคลอง แล้วก็ตรงเนี้ยมันพื้นที่มันน่ากัดรังมากเลย ก็เลยลองผมลองตีดูครับซัดเลยเอาเตะแก้คันเรียกครับ โอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับ สุดยอดมากครับ